กทัง สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ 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 นะมัตถุ รัตนะตะยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย มีคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์สาวกเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตาเจ้าทุกๆ พระองค์ ด้วยความเคารพสักการะอย่างสูงยิ่ง ขอถวายความเคารพคารวะบูชา พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พระสรณธรรมาจารย์ พระผู้เป็นมหาบูรพาจารย์ ณ วัดสว่างสุทธารามแห่งนี้ ด้วยความเคารพสักการะอย่างสูงยิ่ง ตลอดถึงคุณพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี เทพเทวาเทวดาทั้งหลาย คุณตาทองปู่ทอง พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี ภูมิเทวดา อากาศเทวดา รุกขเทวดา เทพเทวาเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาอยู่ ณ อาณาบริเวณ วัดสว่างสุทธารามแห่งนี้ หมู่บ้านหนองกุง หมู่ 2 หมู่ 17 ทุกภพทุกภูมิทุกชั้น วันนี้คณะสงฆ์วัดสว่างสุทธาราม